ที่ 622 เหมือนเดิม ไปจ้านถังพูดด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ได้ครับเดี๋ยวผมรีบจัดให้ พนักงานเสิร์ฟเดินออกไป เฉินผิงสำรวจดูร้านอาหารแม้ว่าร้านจะไม่ใหญ่มากแต่ก็ตกแต่งอย่างหรูหรามากและมีคนมารับประทานอาหารที่นี่มากมาย ไม่ไกลจากเฉินผิงและคนอื่นๆก็มีหญิงสาวที่มีใบหน้าสวยสวมกระโปรงผ้ากอซนั่งทานคนเดียวอยู่ หลังจากที่ดวงตาของเฉินผิงมองผ่านผู้หญิงคนนั้นจู่ๆด้วยเหตุผลใดไม่ทราบเขาก็ถูกดึงดูดให้อยู่ที่นั่น 2-3 วินาทีโดยไม่ได้ตั้งใจและมองผู้หญิงคนนั้นเพียงชั่วครู่ เพียงไม่กี่วินาทีหัวใจของเฉินผิงเริ่มเต้นเร็วขึ้นอย่างไม่คาดคิด ทันใดนั้นเขาก็เกิดแรงกระตุ้นทางเพศและทนไม่ไหวที่จะรีบเร่งและสลัดความคิดโยนหญิงสาวคนนั้นลงไปที่พื้นทันที เฉินผิงกัดปลายลิ้นของตัวเองอย่างกระทันหันความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้เขาตื่นขึ้นมาจากภวังค์ทันใดและเขาละสายตาจากร่างของผู้หญิงคนนั้นอย่างรวดเร็ว คุณเฉินคุณเป็นอะไรไปเหรอครับ เมื่อเห็นสิ่งผิดปกติบนใบหน้าของเฉินผิง ไปจ้านถังจึงถาม ในขณะนี้หัวใจของเฉินผิงยังคงเต้นเร็วขึ้น และใบหน้าของเขาก็แดงเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะเป็นชายหนุ่มที่มีความรู้สึกเหมือนคนวัยเดียวกันทั่วไป แต่เขาก็ไม่เคยคิดลามกอ่านกินสาวๆที่ไหน แต่ทว่าเมื่อกี้เกิดความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าฉับพลัน เดิมทีมีสาวกี่คนที่ต้องการโยนตัวเองใส่เขา ทว่าเฉินผิงก็ไม่เคยมีความคิดที่หุนหันพลันแล่นเยี่ยงนี้ แม้ว่าเขาจะเห็นร่างกายที่เปลือยเปล่าของกูหลิงเอ๋อ แต่เฉินผิงก็ไม่เคยหุนหันพลันแล่นขนาดนี้ แต่วันนี้เขาแค่เหลือบมองหญิงสาวคนนั้นอย่างไม่เป็นทางการ ทว่าจู่ๆก็สูญเสียความสงบซึ่งทำให้เฉินผิงประหลาดใจมาก โอ้ไม่มีอะไรครับ เฉินผิงส่ายหัว ไปจ้านถังมองไปที่เฉินผิงจากนั้นจึงหันไปมองหญิงสาวคนนั้น เพราะเฉินผิงมองหญิงสาวคนนั้นไม่กี่ครั้ง ใบหน้าของเขาก็แดงก่ำและการหายใจของเขาก็ถี่ขึ้น อย่ามองเธอ เมื่อเห็นไปจ้านถังมองหญิงสาวเช่นกัน เฉินผิงก็รีบอยากจะหยุดเขาแต่น่าเสียดายที่มันสายเกินไปดวงตาของไปจ้านถังจับจ้องไปที่หญิงสาวแล้ว หลังจากจ้องมองหญิงสาวอย่างระมัดระวังสักพัก ไปจ้านถังก็หันไปมองเฉินผิง คุณเฉินมีอะไรผิดปกติกับผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า เฉินผิงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกเมื่อเห็นว่าไปจ้านถังไม่เป็นไร เขาจึงถามว่าเมื่อคุณมองดูผู้หญิงคนนั้นคุณรู้สึกมีแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างบ้างไหม เปล่านี่ครับ ไปจ้านถังส่ายหัวด้วยสีหน้าสับสน แม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะสวยแต่เธอก็ไม่ได้สวยถึงขนาดเกินห้ามใจขนาดนั้น ไม่ใช่ว่ามองเพียงแวบเดียวแล้วก็เกิดความรู้สึกอยากข่มขืนทางสายตาเหมือนคุณเฉิน คุณเฉินเอางี้สิครับถ้าคุณรู้สึกเบื่อเล็กน้อยและอยากปลดปล่อย ผมจะจัดให้คุณเอาไหมชอบสไตล์ไหนบอกมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ ไปจ้านถังคิดว่าช่วงนี้เฉินผิงอยู่คนเดียวและกลางคืนคงเหงา เขาจึงรู้สึกหดหู่เล็กน้อยดังนั้นเมื่อเขาเห็นสาวสวย เมื่อกี้จึงหุนหันพลันแล่น เมื่อเฉินผิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็ดูเขินอายทันทีและได้แต่ส่ายหัว ไม่ใช่อย่างนั้นโอ้พระเจ้า แม้ว่าจะมีผู้หญิงหลายคนที่ชอบเฉินผิง แต่เขาก็ยังคงเป็นเพียงชายหนุ่มที่ยังไม่เคยยกครู นับประสาอะไรจะให้ลิ้มลองเรือนร่างของหญิงสาว มันเป็นรสชาติยังไงก็ไม่รู้แต่ทว่าเมื่อกี้จู่ๆความรู้สึกฮึกเหิมไม่รู้มาจากไหน ไม่นานอาหารก็มาไปจ้านถังก็ทักทายเฉินผิงเพื่อทานอาหารในเวลานี้เฉินผิงก็กล้าหาญพออดไม่ได้ที่จะหันศีรษะและมองหญิงสาวอีกครั้ง แต่คราวนี้เฉินผิงจ้องมองหญิงสาวเป็นเวลานานและเขาก็ไม่รู้สึกคึกคักเหมือนเมื่อกี้อีกต่อไป นี่ทำให้เฉินผิงรู้สึกประหลาดใจมาก ไปจ้านถังเห็นว่าเฉินผิงยังคงมองหญิงสาวอยู่ เขาจึงยิ้มแล้วพูดว่า คุณเฉินคุณอยากให้ผมไปเชิญผู้หญิงคนนั้นมาหาคุณไหมครับ มาไม่ครับเรารีบทานข้าวกันเร็วๆเถอะ เฉินผิงเริ่มพูดแล้วก้มหน้าก้มตากิน เฮ้เฮ้นี่คุณชายของตระกูลไปไม่ใช่เหรอนั่น บังเอิญจังที่เจอนายที่นี่มากินข้าวเหมือนกันเหรอสงสัยดวงเราคงสมพงกันจริงๆ เมื่อไปจ้านถังและเฉินผิงทานอาหารกันได้เพียงครึ่งทางจู่ๆก็มีเสียงที่ฟังดูแล้วไร้มารยาทมาจากด้านหลัง เมื่อได้ยินเสียงนี้ไปจ้านถังก็ขมวดคิ้วและไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง เขาพูดว่าฉินกังวันนี้ฉันไม่อยากคุยกับนายควรอยู่ห่างๆจากฉันจะดีกว่า เฉินผิงเงยหน้าขึ้นมองฉินกังและต้องบอกว่าฉินกังคนนี้ดูเย่อหยิ่งและไม่มีมหายใจของการฝึกฝนเลยเขาไม่ใช่นักบูด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามด้านหลังฉินกังมีผู้คุ้มกันอีกสองคนซึ่งทั้งสองคนเป็นนักบู บทที่ 623 ไปจ้านถังนี่ไม่ใช่บ้านตระกูลไปของนายนะ ฉันสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ฉันต้องการ ฉันพูดถูกไหม ฉินกังพูดและนั่งลงบนโต๊ะกับไปจ้านถังโดยตรง โดยเห็นได้ชัดว่าไม่สนใจคำพูดของไปจ้านถังเลย แม่งเย็ด นายกำลังหาเรื่องเจ็บตัวอยู่หรือเปล่า เมื่อไปจ้านถังเห็นฉินกังนั่งอยู่ข้างๆเขาด้วยท่าทางยั่วยวน ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นและพลังปราณของเขาก็เปล่งประกายออกมา คือต้องรู้ว่าไปจ้านถังก็เป็นปรมาจารย์นักบูเช่นกันและเขาก็เป็นปรมาจารย์บูระดับที่7อีกด้วยลมปราณที่ปลดปล่อยออกมาจากเขาไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาอย่างฉินกังจะสามารถทนได้ แต่ฉินกังดูเหมือนจะไม่กลัวเลยเมื่อโมเมนตัมของไปจ้านถังกดไปทางฉินกังคนสองคนที่อยู่เบื้องหลังเขา ก็เริ่มระเบิดแรงผลักดันออกมาเช่นกัน แรงผลักดันทั้งสองปะทะกันทันที และผลกระทบทำให้ร่างกายของไปจ้านถังก็สั่นเล็กน้อย การแสดงออกของไปจ้านถังเปลี่ยนไป และเขาจ้องมองอย่างใกล้ชิดกับสองคนที่ฉินกังนำมาเห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของคนสองคนนี้ไม่ด้อยไปกว่าตัวเอง ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฉินกังจะกล้าอวดดีขนาดนี้ ไปจ้านถังฉันแค่อยากมาหาเพื่อนดื่มทำไมนายต้องกังวลมากขนาดนั้นด้วยล่ะ ฉินกังพูดพร้อมกับรินไวน์ใส่แก้วแล้วมองเฉินผิง ผู้ชายคนนี้ไม่คุ้นเคยเลยนายเป็นใครมาจากไหนเหรอ ฉินกังไม่รู้จักเฉินผิงดังนั้นเขาจึงถามสิ่งนี้ แต่ในเวลานี้เฉินผิงเพิกเฉยต่อฉินกังและไม่ได้มองมาด้วยซ้ำ แต่เขากลับมุ่งความสนใจไปที่หญิงสาวในตอนนี้แทน เพราะหญิงสาวยังคงกินอย่างเงียบๆในขณะนี้ราวกับว่าเธอไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย คือต้องรู้ว่าเมื่อไปจ้านถังปะทะกับปรมาจารย์สองคนของตระกูลฉิน ในตอนนี้พลังนั้นไม่ธรรมดาแต่หญิงสาวที่นั่งไม่ไกลดูเหมือนจะไม่เป็นไร ซึ่งทำให้เฉินผิงอดสงสัยไม่ได้ เมื่อฉินกังเห็นว่าเฉินผิงไม่สนใจเขาเขาก็พูดด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ว่าแม่งเอ้ยฉันถามอะไรแกแม่งไม่ได้ยินฉันหรือไงแกหูหนวกหรือเปล่า ฉินกัง แกนี่วอนหาเรื่องตายอยู่หรือเปล่า ไปจ้านถังเห็นว่าฉินกังกล้าดุแม้กระทั่งเฉินผิงด้วยความไม่พอใจจู่ๆเขาก็ตบโต๊ะแล้วลุกขึ้นยืนทันที เมื่อเห็นสิ่งนี้ปรมาจารย์ทั้งสองของตระกูลฉินก็ก้าวไปข้างหน้าเผชิญหน้ากับไปจ้านถังโดยตรง แล้วปกป้องฉินกังให้อยู่ข้างหลังพวกเขา ในขณะนี้ผู้ที่มารับประทานอาหารหลายคนรอบๆเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและทุกคนต่างก็ซ่อนตัวกัน และคนที่ขี้กลัวบางคนถึงกับถือโอกาสไม่จ่ายเงินรีบหนีไปทันใด เมื่อร้านอาหารเห็นสิ่งนี้พวกเขาก็ไม่กล้าพูดอะไร ท้ายที่สุดทั้งไปจ้านถังและฉินกังพวกเขาก็ไม่สามารถทำให้ใครขุ่นเคืองได้ ไปจ้านถังเผชิญหน้ากับปรมาจารย์สองคนของตระกูลฉินด้วยสีหน้าแย่อย่างยิ่ง ไปจ้านถังผู้ชายคนนี้คือพ่อของนายหรือไงฉันถึงดุเขาไม่ได้ทำไมนายถึงปกป้องเขาขนาดนี้ ฉินกังยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วมองไปจ้านถังด้วยรอยยิ้มยียวน สิ่งนี้ทำให้ไปจ้านถังโกรธมากอันที่จริงฉินกังไม่มีความสามารถมากนักแต่ปากของเขามีหมาเป็นฝูง ไปจ้านถังทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจึงชูกำปั้นต่อยฉินกัง เมื่อผู้คุ้มกันทั้งสองเห็นไปจ้านถังลงมือ พวกเขาก็เข้ามาขัดขวางทันทีและพร้อมที่จะดำเนินการได้ตลอดเวลา แต่ในขณะนี้เฉินผิงลุกขึ้นยืนและหยุดไปจ้านถังโดยตรง จากนั้นมองไปที่ฉินกังและพูดเบาๆว่า ผม My name is เฉินผิงจากหงเฉิง ทันทีที่เฉินผิงพูดจบฉินกังก็ตกตะลึงและลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน คุณคือเฉินผิงจริงๆเหรอ ฉินกังมองไปที่เฉินผิงด้วยความไม่เชื่อเขาไม่คาดคิดว่าเฉินผิงจะยังเด็กขนาดนี้ อะไรนะคุณยังรู้จักผมด้วยหรือเปล่า เฉินผิงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกเล็กน้อยเมื่อเห็นฉินกังเช่นนั้น เพราะเขาไม่รู้ว่าฉินกังคือน้องชายของฉินเฟิงและเป็นลูกชายของฉินเซี่ยวเทียน คุณเฉินผู้ชายคนนี้เป็นน้องชายของฉินเฟิงซึ่งเป็นลูกชายของฉินเซี่ยวเทียนจากตระกูลฉิน ไปจ้านถังอธิบายและเฉินผิงก็เข้าใจทันที เฉินผิงมองดูฉินกังด้วยใบหน้าที่ขี้เล่น ด้วยสายตาที่เยือกเย็นเล็กน้อย ปรากฏว่าพวกนายมาจากตระกูลฉิน ไม่น่าแปลกใจเลยที่พฤติกรรมต่ำทรามมาก ทางไปสวรรค์มีแต่ไม่ไปหรือว่านายอยากจะไปนรกกับพี่ชายของนายอีกคน บทที่ 624 เมื่อฉินกังได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของเขาก็แดงก่ำด้วยความโกรธ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาทำได้เพียงจ้องมองไปที่เฉินผิงอย่างดุเดือดเพราะแม่บ้านได้บอกเขาแล้วว่าอย่ายั่วยุเฉินผิง เกรงว่าชีวิตของเขาจะตกอยู่ในอันตราย คราวนี้ฉินกังออกมาพร้อมกับคนจำนวนเล็กน้อยเพียงสองคน ในขณะนี้เฉินผิงและไปจ้านถังแข็งแกร่งกว่าพวกเขาอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นฉินกังจึงทำได้เพียงอดทนเท่านั้น ไอ้หนูนายอย่าเพิ่งภูมิใจไปหน่อยเลยไม่ช้าก็เร็วฉันจะล้างแค้นแทนพี่ชายของฉันนายทำให้ทั้งตระกูลฉินของเราขุ่นเคือง และจากนี้ไปนายจะไม่สามารถอยู่อย่างสงบสุขได้ในชีวิตนี้ หลังจากที่ฉินกังพูดจบเขาก็พาคนของเขาไปนั่งโต๊ะข้างๆ เฉินผิงยังคงกินข้าวกับไปจ้านถังต่อไป ในขณะที่ฉินกังมีสีหน้าโกรธเกรี้ยวและมองไปที่เฉินผิงและคนอื่นๆเป็นครั้งคราว คุณเฉินคุณควรใส่ใจไว้ดีกว่าแม้ว่าฉินกังจะไม่มีความสามารถแต่เด็กคนนี้ก็เต็มไปด้วยความคิดที่ชั่วร้ายและไร้ความปราณี เขาสามารถทำอะไรก็ตามที่ผิดศีลธรรมได้ ไปจ้านถังเตือนเฉินผิง มันไม่สำคัญ เฉินผิงยิ้มเบาๆและไม่ได้จริงจังกับฉินกัง แต่ในขณะที่เฉินผิงยังคงกินข้าวกับไปจ้านถังต่อไป เฉินผิงก็วางตะเกียบลงและเริ่มกังวล คุณเฉินเกิดอะไรขึ้น ไปจ้านถังตกตะลึงโดยรู้สึกว่าวันนี้เฉินผิงตกใจมาก หยุดพูดก่อน เฉินผิงขมวดคิ้วและโบกมือไปทางไปจ้านถัง ในขณะนี้เฉินผิงรู้สึกว่าจิตสำนึกทางพลังจิตกำลังสำรวจร่างกายของเขาทุกสัดส่วนอย่างไร้ศีลธรรม ราวกับว่าอีกฝ่ายกำลังอ่านกินเขา บางทีอีกฝ่ายอาจไม่รู้ว่าเฉินผิงก็มีพลังจิตเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ปกปิดมันไว้เลย เมื่อหญิงสาวกำลังอ่านกินเฉินผิง เฉินผิงก็ค่อยๆเหล่ตามองนางเล็กน้อย จากนั้นแล้วก็หันขวับไปมองหญิงสาวที่โต๊ะข้างๆทันทีในขณะนี้หญิงสาวก็กำลังจ้องมองมาที่เฉินผิงอยู่ด้วย เมื่อเห็นเฉินผิงหันมาสบตากระทันหัน หญิงสาวก็รีบก้มศีรษะลงฉับพลัน และจิตสำนึกทางจิตวิญญาณนั้นก็ร่วงลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน เฉินผิงเต็มไปด้วยความตกตะลึงเขาไม่คาดคิดว่าเด็กสาวคนนี้จะเป็นผู้ฝึกฝนสายเซียนด้วย ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีเสือหมอบมังกรซ่อนเร้นมากมายเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการจริงๆ เฉิน คุณเฉินคุณโอเคไหม ไปจ้านถังดูสับสนเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเฉินผิงจึงมองหญิงสาวที่อยู่โต๊ะข้างๆตลอดเวลา ไม่มีอะไรก็แค่มีใครบางคนอ่านกินไอติมโคนของผม ทานข้าวต่อเหอะน่า เฉินผิงพูดยิ้มๆและทั้งสองคนก็กินต่อ ในขณะนี้ฉินกังก็สังเกตเห็นหญิงสาวคนนั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนาเช่นกัน เขาจึงยืนขึ้นและนั่งลงตรงข้ามกับหญิงสาวทันที สวัสดีจ้ะคุณหนูเอเอ ทำไมถึงมาทานข้าวคนเดียวโดยไม่พาแฟนมาด้วยละหือ ฉินกังมองหญิงสาวด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย จะรังเกียจไหมครับถ้าผมจะขอนั่งทานข้าวเป็นเพื่อนผมชื่อฉินกังคุณชายรองของตระกูลฉินครับ ฉินกังพูดพลางยื่นมือออกไป shake hand กับหญิงสาว หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองดูฉินกังแวบหนึ่งจากนั้นนางก็ยืนขึ้นและเดินออกไปโดยตรง เมื่อฉินกังเห็นสิ่งนี้เขาก็ตกตะลึง เขาไม่เคยเจอผู้หญิงที่แสดงกิริยาเช่นนี้กับเขามาก่อน เดิมทีหลังจากที่อีกฝ่ายรู้ว่าเขาเป็นนายน้อยของตระกูลฉิน พวกนางก่อนหน้านี้ต่างก็แทบรอไม่ไหวที่จะเปลื้องผ้ามันซะตรงนั้นแล้วคลานเข้าไปในอ้อมแขนของเขา แต่ทว่าเมื่อเห็นหญิงสาวคนนี้เพิกเฉยต่อตัวเองและจากไปอย่างไร้เยื่อใย ฉินกังก็ของขึ้นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟและไล่ตามเธอออกไป เมื่อเฉินผิงเห็นดังนั้นเขาก็ลุกขึ้นอย่างรีบเร่งและพูดกับไปจ้านถัง คุณทานไปก่อนนะผมมีงานเข้ากระทันหัน คุณเฉินคุณจะไปทำอะไรให้ฉันไปด้วยไหม ไปจ้านถังคิดว่าเฉินผิงกำลังตามฉินกังออกไป ไม่ต้องไม่ต้องตามผมไปนะ เฉินผิงไม่ยอมให้ไปจ้านถังติดตาม หญิงสาวเป็นผู้ฝึกฝนสายเซียนและเขายังไม่รู้ว่าเธอเป็นมิตรหรือศัตรูถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่มิตร และเป็นคนเถื่อนที่ต้องการจับตัวเขาเหมือนตอนนั้น หากไปจ้านถังตามไปด้วยเขาจะโชคร้าย แต่ถ้าเฉินผิงไปคนเดียวถ้าเกิดอันตรายจริงๆเขาก็อาจมีโอกาสที่จะหลบหนีได้ ตอนนี้เฉินผิงไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครกันแน่ แต่เขาวางแผนที่จะตามเธอให้ทัน บางทีเขาอาจเรียนรู้ความลับบางอย่างของโลกสายผู้ฝึกเซียนในจิงตูจากปากของหญิงสาวได้ หลังจากที่เฉินผิงไล่ตามออกไปเขาก็เห็นฉินกังเลี้ยวเข้ามุมถนนพร้อมกับคนของเขาสองคนแวบๆและเฉินผิงก็ติดตามพวกเขาออกไปโดยตรง เมื่อเฉินผิงเพิ่งเลี้ยวหัวมุมเขาก็เห็นฉินกังและคนสองคนหยุดหญิงสาวเอาไว้ ร่างกายที่บอบบางของหญิงสาวดูทำอะไรไม่ถูกมากต่อหน้าฉินกังและชายร่างกำยำทั้งสอง